นี่มา วาดรูป เป็นแบบ Paint Your Mate แบบว่าปิกัสโซสไตล์ก็จะเป็นรูปแบบนี้ กินเหล้าได้ด้วย drink ได้ด้วยนะคะ ระหว่างที่วาด
วันนี้เรามาทำกิจกรรมกระชับความเป็นมิตรภาพนะคะ เราจะมาวาดรูปพร้อมกับจิบไวน์ด้วยตื่นเต้นนะใครจะมานั่งข้างๆก็ไม่รู้ จะวาดรูปออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตอนนี้นะทุกคนเรากำลังจะเริ่มวาดแล้วนะ แต่เราก็กำลังเกิดคำถามว่าเราจะวาดไงวะ เขามี pattern ให้เราเว้ย ส่วนของเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองดูกันหลังจากเรา follow pattern เหล่านั้น การวาดรูปเหมียวแบบปิกัสโซก็ดำเนินมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ นี่มันเรียกว่าครึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่ว่า ก็ถือว่าได้ปะเอาจริง หรือมันยังไงวะเนี่ย คือครูเดินมาชมนะเว้ยอันเนี้ย นี่คือหน้าเหมียวในความทรงจำของดิฉันแบบปิกัสโซค่ะ นี่คือเหมียวตัวจริง นี่คือหน้าดิฉันในความทรงจำเหมียว ตอนนี้คือเรากำลังเดินกลับบ้านกันนะคะ เราก็กำลังคุยกันถึงเรื่องว่าที่เราไปวาดรูปกันมาเนาะ มันไม่มีทางวาดทันได้เลยอะคือถ้าเราอะตั้งใจวาดจริงๆอะเราต้องวาดแบบไม่คิดอะไรเลยแล้วก็วาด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 ระบาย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 อะไรเงี้ยมันไม่มีทางเลยเว้ย คือตัวเราอะไปตกหลุมพรางที่ว่า มันดันมีต้นแบบรูปต้นแบบอันนึงอะ มันเป็นผู้หญิงอุ้มหมาดัชชุนเว้ย แล้วเราคิดว่าเอ้ย ถ้าคนนี้อุ้มหมาดัชชุนได้แบบว่าเราน่าจะวาดเลมอนเข้าไปในรูปได้นะ น่าจะวาดแมวเข้าไปในรูปได้ ก็เลยวาดเข้าไป ตัดภาพมาแมวกูเป็นปิกัสโซเลยจ้ะ เพราะว่าวาดไม่ทัน แค่วาดหน้าคนก็
แมวตาปิด
<laughs> แล้ววาดตาปิดตาข้างหนึ่งคือวาดไม่ทันโว้ย
คือมันเป็นไปไม่ได้เลยเว้ยที่มันจะออกมาได้เหมือนแบบแบบที่เขาให้อ่ะเราเข้าใจว่าแบบมันก็ต้องสวยเนาะแบบให้ทุกคนแบบหู วาดได้แบบนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
แล้วตัวเขาเองอ่ะเขาก็วาดเก่งมากอ่ะ คือเขาพยายามจะพูดอะไรก็ตามมันก็แบบ ง่ายไปหมด <laughs> แต่ของเราคือไม่ได้โว้ย วาดไม่ได้
คือถึงเขาจะมี pattern แบบตาจมูกปากมาให้อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วแบบแล้วไงมึงตายที่ outline ก็ได้นะ outline ก็คือแบบมึงลากผิดคือชีวิตเปลี่ยนไปเลย
ดังนั้นกิจกรรมนี้ก็คือขอแนะนำให้ไปทำกันนะคะ แต่ว่าไม่ต้องคาดหวังว่าจะได้รูปสวยกลับมาประดับบ้านเลยนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้รูป น่ารักประมาณหนึ่งกลับมา
เฮ้ย แต่ว่าพอสุดท้ายแล้ว ในคลาสมันมีประมาณแบบ30อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
30คนได้อะเราไปดูของคนอื่นเราตอนแรกเราคิดว่าเราก็แบบเราก็ fail ประมาณนึงแล้วนะไปดูของคนอื่นเอ้าไอ้เหี้ยของกูก็ไม่แย่
ของคนอื่นคือในคลาสเราอยู่ในระดับแบบ เหนือมีนนิดนึงอะเพราะว่าของคนอื่นอะคือแบบเอียงวะแบบฮะ แล้วก็จะมีบางคนที่แบบฮัลโหลเพื่อนวาดมาจากบ้านแน่เลยอย่างเงี้ยคือมึงวาดมาจากไหนเหรอระบายสีเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ ดังนั้นก็คือ เราก็คือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกอีกเหมือนกันค่ะ
เออใช้ได้ใช้ได้อยู่
เราใช้ได้ค่ะ ใครที่อยากจะลองมาทำกิจกรรมนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียดของที่อันนี้เอาไว้นะคะ
อ๋อไม่จะบอกว่าตอนที่วาดอยู่นะคนที่สอนก็เดินมาแบบ หูพวกเธอนี่ <chuckles> เรียนอาร์ตหรือเปล่าทำไมใช้สีได้แบบน่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮียกูแค่ต้องการวาดให้มันเสร็จเท่านั้นแหละจริงๆนะ
เราก็คือไม่ได้ผสมสีเพิ่มเลยเพราะว่ามีอะไรให้กูเอานะเลยจ้าเพราะไม่ทันแล้วเด้อฉันต้องทำให้เสร็จให้เร็วที่สุด นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวมันก็เอวังด้วยประการราชนีค่ะ ก็หลังจากนี้นะคะถ้าใครอยากจะไปเนาะแล้วก็ขอแนะนำให้ไปค่ะแต่ว่าต้องบุ๊กล่วงหน้าเนาะเพราะว่ามันค่อนข้าง เต็มเหมือนกัน
อันนี้บุ๊กล่วงหน้าประมาณเกือบเดือนได้เนี่ย
แล้วก็ใครที่ไปมาแล้วหรือว่าเคยทำกิจกรรมแบบนี้นะคะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้ฟังบ้างนะคะว่าชอบไม่ชอบยังไงนะคะวันนี้หรรษาก็จะขอ จากไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้า ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe จะเป็นพระคุณมากค่ะ
ลาไปด้วยเลมอนปิกัสโซ
ติง <laughs> บ๊ายบาย